ในโลกนี้ สิ่งที่จะบั่นทอนกำลังใจของคนเราได้มากก็คือคำพูด คำพูดที่ตัดกำลังใจ หรือกดใจผู้ฟังให้ต่ำลง ทำให้ผู้ฟังรู้สึกระคายหู ก่อให้เกิดความไม่พอใจ ความขุ่นมัว โกรธเคือง และยังเป็นวาทกรรมที่ก่อเวร ทำให้ผูกพยาบาท จองเวรกันอีกด้วย ซึ่งการผูกโกรธผูกพยาบาท จะทำให้ใจกระสับกระส่ายไม่เป็นสมาธิ นอกจากนี้หน้าตาก็ยังเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ไม่น่าเข้าใกล้ ใครๆก็ถอยห่าง ไม่อยากจะคบหาสมาคมด้วย ธาตุสี่ในร่างกายก็เกิดวิปริตเสียสมดุล ลมหายใจก็จะหยาบ คนที่เก็บความโกรธเอาไว้ ก็ต้องทุกข์ร้อนใจทุรนทุราย หาความสุขไม่ได้ ฉะนั้นถ้าปรารถนาจะดับทุกข์ก็ต้องดับความโกรธ โดยหันมาเจริญสมาธิภาวนา แล้วก็จะได้รับความสุข อันเกิดจากสมาธิกันนะจ๊ะ มีวาระสุภาษิต ที่กล่าวไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า เยเวรัง อุปนัยหันติ เวรังเตสังนสัมมติ เยเวรัง นูปนัยหันติ เวรังเตสูปสัมมติ เวรของผู้จองเวรย่อมไม่ระงับ เวรของผู้ไม่จองเวร ย่อมระงับได้การผูกโกรธ อาฆาตพยาบาทจองเวรกันนั้น ไม่ใช่วิสัยของชาวพุทธ และยังก่อให้เกิดโทษอย่างมหันต์อีกด้วย ทั้งในภพนี้และภพหน้า ตลอดจนชีวิตอันแสนทุกข์ทรมาน ยาวนานในสังสารวัฏ ดังนั้น บัณฑิต ผู้ได้ศึกษาความจริงของชีวิตแล้ว จึงไม่ผูกโกรธ จองเวรกัน แต่จะให้อภัย และมีเมตตาจิตต่อกัน การให้อภัยซึ่งกันและกัน ทำให้ไม่ต้องก่อเวร เพราะคนเราต้องเข้าใจความเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า ในโลกนี้น่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์พร้อม เมื่อไม่สมบูรณ์ บางครั้งคนอื่น ก็อาจจะทำผิดพลาด ล่วงเกินเรา และบางทีเราก็ไปทำผิดพลาด ล่วงเกินคนอื่น ทั้งที่มีเจตนา หรือไม่มีเจตนาก็ตาม แต่ถ้าเราต่างให้อภัยซึ่งกันและกันแล้ว เวรนั้นก็จะระงับไป เพราะเวร ย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร แต่เวรจะไม่ระงับ เมื่อต่างก็ผูกเวรกัน เรื่องการผูกเวรกันนี้นะ เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภเหตุ ที่มาของการผูกเวรกัน ระหว่างกากับนกเขา เราคงเคยได้ยินถ้อยคำที่ว่า คนที่ไม่ถูกกันแล้วเนี่ย ต่างก็หาทางประทุษร้ายต่อกัน อุปมาเหมือนพังพอนกับงู หมีกับไม้ตะเคาะ และกากับนกเขา เรื่องนี้นะไม่ใช่เพียงแค่คำอุปมานะจ๊ะ แต่ว่ามีเหตุที่มา ซึ่งในวันนี้นะ เราจะมาศึกษากัน ถึงต้นเหตุที่มาของกากับนกเขา ที่จองเวรกันมายาวนาน นานแค่ไหน เราก็ต้องมาติดตามรับฟังกันดู เรื่องก็มีอยู่ว่าที่ท้ายมหาวิหารวัดพระเชตวัน พวกกามักร้องส่งเสียงดังในเวลากลางวัน เพราะฝูงกาต่างก็พากัน รุมจิกตีนกเขา ที่เกาะบนคาคบตั้งแต่กลางวัน จนกระทั่งถึงยามอาทิตย์ตกดิน นกเขาบางตัวก็ถูกจิกตี จนถึงแก่ความตาย บางตัวก็บินหนีไปได้ ส่วนตัวที่บินไปแล้ว ไม่รอดสายตาของกา ก็จะถูกตามราวีไม่มีหยุดหย่อน พอตกกลางคืน นกเขามีความได้เปรียบในเรื่องทัศนวิสัยในการมองในที่มืดที่ดีกว่า ทำก็ข่มเหงรังแกจิกตีกา ทำให้ฝูงกาถึงแก่ความตายมากมาย พระภิกษุ ที่ท่านทำความสะอาด ด้านท้ายมหาวิหารพระเชตวัน ท่านต้องคอยกวาดชิ้นส่วนร่างกายของกา ที่ตกเกลื่อนกราดอยู่ทุกวัน แล้วท่านก็นำเรื่องนี้ แจ้งให้กับภิกษุสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบ พระภิกษุก็เลยประชุมกัน ในโรงธรรมสภา ถึงเรื่องฝูงกากับนกเขาที่ทะเลาะจิกตีกัน ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดา เสด็จมาถึงที่โรงธรรมสภา จึงตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอสนทนากันถึงเรื่องอะไรอยู่หรือ พระภิกษุ ก็กราบทูลถึงเรื่องกากับนกเขา ที่จิกตีกันที่ท้ายมหาวิหารที่ทรงทราบ พระองค์สดับแล้วก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กากับนกเขานี้เนี่ย ใช่ว่าจะผูกเวรกันเฉพาะ ในชาตินี้เท่านั้น แต่ได้เริ่มผูกเวรกันมาตั้งแต่ ต้นปฐมกัปแล้ว พระภิกษุก็ได้กราบทูลอาราธนา ให้พระพุทธองค์ทรงเล่า ถึงความเป็นมาเป็นไป พระองค์ก็ตรัสว่า ในครั้งปฐมกัป ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สมบูรณ์ค่อยๆ แปรเปลี่ยนไป เพราะอำนาจกิเลส มีราคะ โทสะโมหะเป็นต้น ที่คอยบีบบังคับให้มนุษย์สร้างกรรม แล้วก็ทำให้มีวิบากที่ส่งผล ให้เกิดความแตกต่างกันออกไปของสรรพชีวิต ได้มีชีวิตใหม่ๆหลากหลายเผ่าพันธุ์บังเกิดขึ้นมา ด้วยอำนาจแห่งแรงกรรม แรงบุญ แรงบาป ที่ตนได้เคยกระทำเอาไว้ ในครั้งที่เป็นมนุษย์ บ้างก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก บ้างก็ได้กายอื่นที่เสื่อมลง กลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และอาศัยอยู่บนโลกใบเดียวกันนี้ จึงทำให้มีสังคมของสรรพสัตว์ปะปนคละเคล้ากันไป ในวังวนแห่งวัฏฏะ ในครั้งนั้น มนุษย์ทั้งหลายก็ได้ประชุมกันว่า พวกเราน่ะ มีกันอยู่มากมาย การที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข จะต้องมีผู้นำที่ชาญฉลาด ในการจัดสรรปันส่วน และก็มีวิจารณญาณ ในการตัดสินคดีด้วยความยุติธรรม ดังนั้น ในหมู่มนุษย์ จึงมีการแต่งตั้งบุรุษ ผู้มีคุณสมบัติดังกล่าวนี้ ให้เป็นผู้ปกครอง โดยเรียกว่ามหากษัตริย์ ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในป่า ก็มาประชุมกันเพื่อแต่งตั้งเจ้าป่า และก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่า ให้พญาราชสีห์ เป็นพญาแห่งสัตว์จตุบาท คือเป็นใหญ่กว่าสัตว์สี่เท้าที่มีอยู่ในป่าทั้งหมด ส่วนหมู่สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีมัจฉาหลากหลายชนิด ก็ได้ประชุมกันแต่งตั้ง ปลาอานนท์ให้เป็นพญาแห่งสัตว์ในน้ำ สำหรับสัตว์บรรดาสกุณาชาติ ได้มาประชุมกันบนแผ่นศิลาใหญ่ ในป่าหิมพานต์ และได้ปราศัยกันว่า ในหมู่มนุษย์ ก็มีการแต่งตั้งผู้ปกครอง เป็นมหากษัตริย์แล้ว ในบรรดาสัตว์สี่เท้าก็มีราชสีห์ เป็นพญา ในหมู่ปลาก็มีปลาอานนท์เป็นพญา และในหมู่พวกเราใครเล่าจะเป็นพญา จากนั้นนกนานาชนิด ต่างก็ได้เสนอและเฟ้นหาตัวผู้ที่เหมาะสม ที่จะได้เป็นพญา ซึ่งส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นว่า ควรจะแต่งตั้งนกเขาให้เป็นพญาแห่งสกุณา แล้วตัวแทนของนกตัวหนึ่ง ก็ได้กล่าวขึ้นในท่ามกลางที่ประชุมว่า เราจะประกาศสามครั้ง ให้นกเขาเป็นใหญ่ในหมู่พวกเรา แล้วจะได้สรุปเป็นมติที่ประชุมว่า ให้นกเขาเป็นพญา เมื่อได้ประกาศสามครั้งแล้ว กาตัวหนึ่งก็คัดค้านขึ้นมาว่า ข้าพเจ้านำไม่เห็นด้วย ยังสรุปเป็นมติที่ประชุมไม่ได้ เพราะว่านกเขานั้นน่ะ มีรูปสมบัติ ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ปกครอง เนื่องจากมีหน้าตาดุ น่ากลัว ถึงไม่โกรธ ก็เหมือนกับทำหน้าโกรธอยู่เสมอ ถ้าพวกเราได้ ผู้ที่มีหน้าตาอย่างนี้มาเป็นนายของเราแล้ว เวลาโกรธขึ้นมา จะน่ากลัวขนาดไหน เราควรจะตั้งกาผู้มีปัญญาเป็นพญาจะดีกว่า ส่วนนกเขาก็พูดขึ้นท่ามกลางที่ประชุมว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วย ที่จะให้กาเป็นผู้นำเพราะพฤติกรรมของกานั้นไม่น่าไว้วางใจ ธรรมดาวิสัยของกามีปกติเที่ยวขโมยกินไข่นก และกินแม้กระทั่งลูกน้อยของแม่นกทั้งหลาย แต่หากกาได้เป็นพญาแล้ว พวกเราคงไม่ต้องส่งไข่นกไปบำเรอให้กาหรือ ท่านทั้งหลายจงตรองดูให้ดี เราไม่พอใจที่จะตั้งกาให้เป็นพญาของพวกนก ส่วนกาก็พูดสวนขึ้นมาทันทีว่า เราก็ไม่พอใจ ที่จะตั้งเจ้าให้เป็นพญาเช่นกัน ว่าแล้วกาก็บินขึ้นไปในอากาศ ส่วนนกเขาก็มีความโกรธจัดเป็นกำลัง เพราะถูกคัดค้านทำให้เสียหน้า จึงบินไล่ล่า ตามจิกตีกา และตั้งแต่ครั้งนั้นมา ในหมู่กาและนกเขา จึงเริ่มจองเวรกันเรื่อยมา แม้ในปัจจุบันนี้ ถ้าเจอกันก็เป็นอันต้องจิกตีกันให้ตายไปข้างหนึ่ง และในระหว่างที่กากับนกเขากำลังวิวาทกันอยู่นั้น หมู่นกทั้งหลาย จึงได้แต่งตั้ง หงส์ทองให้เป็นพญา เพราะธรรมดาหงส์ย่อมไม่เบียดเบียนเหล่าสกุณา ทั้งรูปร่างก็งดงามน่าทัศนา ฉะนั้นหงส์จึงได้เป็นพญาหงส์ จากเรื่องนี้เราก็จะเห็นได้ว่าการสร้างวาทกรรมต่อกัน มีผลทำให้ผูกเวรกันไปยาวนาน แล้วก็ต้องมาเบียดเบียนทำร้ายกัน ชนิดที่ว่า เอาตายกันไปข้างหนึ่งทีเดียว แล้วก็ยากที่จะหาวันยุติ ซึ่งมันทำให้เราเน่ะเสียเวลาในการสร้างบารมี และทำให้ต้องไปสู่อบายด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นทางที่ดี ควรจะให้อภัยกันเสีย เพราะที่จริงเราทุกๆคน ก็เคยเป็นญาติกันมาแล้วทั้งนั้น เราน่ะต่างเป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น ให้รักกันไว้ดีกว่าไปโกรธกัน ถ้าเรามีความรักและปรารถนาดีต่อกันและกันแล้ว ใจก็จะสบาย ปฏิบัติธรรมก็จะได้เห็นธรรมะโดยเร็วไวกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุ ทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์